ทุกๆปีคนทำฟาร์มไก่จะต้องฆ่าลูกไก่เพศผู้ที่อายุเพียงหนึ่งวันถึง เจ็ดพัน ล้านตัว เพราะพวกมันไม่สามารถเติบโตเพื่อวางไข่ได้ และไม่ใช่พันธุ์ที่จะเลี้ยงไว้เพื่อเป็นเนื้อสัตว์ แต่นักวิจัยในอิสราเอลมีทางออกของเรื่องนี้ค่ะ
So what we're trying to do, um, is to give a solution to the probably most devastating animal welfare, uh, issue worldwide, which is the culling and sorting of day-old male chicks in the layers industry.
ลูกไก่ทั้งหมดที่ห้องปฏิบัติการของยูวาล ซินนามอนที่อยู่ทางภาคกลางของอิสราเอลล้วนเป็นเพศเมียนะคะ ห้องทดลองแห่งนี้มีทางออกสำหรับสิ่งที่เขาเรียกว่าปัญหาเกี่ยวกับสวัสดิภาพที่ร้ายแรงที่สุดทั่วโลก นั่นก็คือการคัดแยกลูกไก่เพศผู้ที่อายุหนึ่งวันออกมาค่ะ ซินนามอน หัวหน้านักวิจัยของสถาบันโวลคานีอินสติทูตของอิสราเอล ซึ่งทำงานเพื่อความมั่นคงและความปลอดภัยด้านอาหารอธิบายว่าโดยปกติแล้วลูกไก่ตัวผู้ที่อายุหนึ่งวันจะถูกนำไปฆ่าด้วยการทำให้เปื่อยยุ่ย ทำให้ขาดอากาศหายใจหรือใช้กระแสไฟฟ้า แต่ในบางประเทศไม่ได้สนใจที่จะใช้วิธีการฆ่าลูกเจี๊ยบเหล่านี้อย่างถูกต้องด้วยซ้ำไปนะคะ
So far, we've been uh, able to grow, um, these genetically modified chickens, uh, for several generations. These are four or five generations.
เขากล่าวต่อไปว่าทีมงานของเขาได้
And, uh, we were able to confirm that
สร้างลักษณะทางพันธุกรรมที่มีความเชื่อม
the eggs,
โยงกับเพศ
uh, which carry the genetic trait,
ซึ่งจะหยุด การพัฒนาของตัวอ่อนเพศผู้หลังจากที่วางไข่ได้ไม่นานค่ะ
namely the, the male embryo.
ซินนามอนอธิบายว่านักวิจัยจะนำไข่เหล่านี้ไปกระตุ้นลักษณะทางพันธุกรรมโดยใช้แสงสีฟ้าที่ทำให้เพศผู้หยุดพัฒนาทันที ส่วนเพศเมียไม่ได้รับการดัดแปลงพันธุกรรมใดๆทั้งสิ้น เช่นเดียวกับไข่ของพวกมันค่ะสำหรับไข่ที่ยังไม่ฟักออกมานั้นสามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะคะ เช่นเป็นอาหารสัตว์
If we start full force, uh, we can see it in two years in the market. It will solve a major, major issue for the industry.
ยาริส เวนเบิร์ก ซี อี โอ ของ Poultry by Humin ซึ่งมีใบ อนุญาตให้ทำการ
Developed by layer breed
วิจัยเชิงพาณิชย์
that hatches only
ต้องการนำเทคโนโลยีนี้ไปใช้ ในโรงฟักไข่ทั่วโลก
uh, the male stops developing very early
และกล่าวว่าเรากำลังเจรจากับบรรดาบริษัทที่ทำธุรกิจด้านพันธุกรรมของแม่ไก่อยู่
upon induction.
และน่าจะได้เห็นวิธีการแก้ปัญหานี้ในตลาดภายในเวลา สอง ปี ซึ่งคาดว่าจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาสำคัญสำหรับอุตสาหกรรมฟาร์มไก่ค่ะ ธัญพร สุนทรวงศ์ วี โอ เอ ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ